So, do you understand what we have said? Oops, standing so quietly, she might not understand what we talk about. <laughs> Exactly, stupid girl. <laughs> Do you understand what we talk about? Understand? <laughs>
CVM Film.
จะสอบแอร์แล้ว ตื่นเต้นจังเลยเนาะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
ต้องทำได้สิ พวกเรามากันไกลแล้วนะ
ทำไมเธอดูมั่นใจจังเลยล่ะออย
เพราะการเป็นแอร์เป็นความฝันของฉันตั้งแต่เด็กนะสิ ฉันยอมแลกทุกอย่างเลย เพื่อจะได้ติดปีกบินขึ้นฟ้า
จริงเหรอ ฉันก็อยากเป็นแอร์ จะได้แต่งตัวสวยๆเหมือนกัน
ส่วนฉันก็ชอบเดินทาง ถ้าได้เป็นแอร์ก็น่าจะได้ไปเที่ยวหลายที่เลย
ถ้าอย่างนั้นเราก็มาตั้งใจทำให้ได้กันเถอะเนาะ
อืม
เมื่อไหร่จะโทรมาสักทีเนี่ยลุ้นใจจะขาดแล้ว
นั่นน่ะสิ
โทรมาแล้วโทรมาแล้ว ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ ฉันผ่านเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่เราสองคนผ่านจริงเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิ เหมือนฝันไปเลย
เป็นไง สอบผ่านกันไหม เขาโทรมาแจ้งหรือยัง
โทรมาแล้ว
แล้วเป็นยังไง ผ่านใช่ไหม
ฉันผ่าน แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
แต่ว่าน้ำฝนเขาไม่ผ่านนะสิ
ฮะ จริงเหรอ
ที่แกไม่ผ่าน เพราะแกอ่อนภาษาอังกฤษนะสิ
อืม ใช่ แกไปฝึกแล้วก็กลับมาสอบใหม่ก็แล้วกัน แต่กว่าแกจะสอบผ่านอีกรอบ พวกฉันก็คงได้เลื่อนตำแหน่งไปหลายรอบแล้วแหละ
นั่นน่ะสิ พยายามต่อไปแล้วกันนะ
<laughs>
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับ
ขอบคุณจ้า
ขอชิมสักคำแล้วกัน อืม
ไข่เจียวจ้า ไข่เจียวทรงเครื่องจานละ40 บาทค่ะ ทอดใหม่สดๆเลยนะ
ว่าไงจ้าน้ำฝน
โอ้ย ฝน โยก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ใช่ ก็พวกฉันเป็นแอร์มาเกือบปีแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาหรอก แต่ก็ไม่คิดว่าชีวิตแกจะตกอับ จนต้องมาเป็นแม่ค้าขายไข่เจียวแบบนี้
นั่นสิ นึกว่าชีวิตเธอจะไปได้ไกลกว่านี้ สงสัยจะตกอับของจริง
พวกเธออย่าพูดแบบนั้นสิ ไหนว่าเรามาหาน้ำฝนเพราะคิดถึงไง
ไอตอนแรกมันก็คิดถึงอะนะ แต่พอมาเห็นสภาพเพื่อนตอนนี้ แล้วมันรู้สึกสงสารสงสารอะ
ไม่เป็นไรหรอกออย ฉันสบายดี ไม่มีอะไรให้เธอต้องสงสารฉันหรอก
โอ๊ย อย่าทำเป็นอวดเก่งเลย ก็เห็นเห็นอยู่ว่าชีวิตเธอลำบาก ต่างจากพวกฉันลิบลับ
พวกฉันน่ะ ได้บินไปต่างประเทศ ได้ชมวิวท้องฟ้าสวยๆ ไม่ต้องมานั่งดมกลิ่นน้ำมัน กลิ่นควันแบบเธอหรอกนะ
อืม ฉันก็ยินดีกับพวกเธอด้วยละกันนะ
ขอบคุณนะ ถ้าตอนนั้นเธอตั้งใจฝึกภาษา ไม่ขี้เกียจ ป่านนี้เธอคงมีชีวิตดีๆ เหมือนพวกฉันแล้ว
ออย เธอพูดแบบนั้นได้ยังไง ที่น้ำฝนเขาไม่ได้เป็นแอร์ ไม่ใช่เพราะเรื่องภาษาสักหน่อย
อ๋อเหรอ แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องอ่อนภาษา แล้วจะเป็นเรื่องอะไรล่ะ
อุ๊ย หรือว่า she is foolish.
Totally agree.
So, do you understand what we have said? Oops, standing so quietly, she might not understand what we talk about. <laughs> Exactly, stupid girl. <laughs> Hey, cutie girl, understand? Do you understand what we talk about? Understand? <laughs> You don't understand, right?
Dumb girl.
I understand every word you said. In my opinion, you guys are so rude. Please beware your mouth.
นี่แกเข้าใจหมดเลยเหรอ
เราถ้าแกพูดได้ขนาดนี้ทำไมแกถึงสอบตกล่ะ
เพราะจริงๆแล้วน้ำฝนเขาสอบติดแต่เขาปฏิเสธไปยังไงล่ะ จริงเหรอคะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าฉันสอบผ่านแล้ว
ดีใจด้วยนะหยก ฉันบอกแล้วว่าเธอต้องทำได้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฉันผ่านเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ดีใจด้วยนะแก ไปเรารีบไปบอกคนอื่นกันเถอะ
ไป เอ๊ะ แต่เขารับแค่3 คนไม่ใช่เหรอ ถ้าฉันผ่าน แกผ่าน
สองคนนู้น ก็มีคนที่ไม่ผ่านคนหนึ่งนะสิ
งั้นเดี๋ยวฉันโทรไปสละสิทธิ์ดีกว่า
เฮ้ยทำไมล่ะน้ำฝน แกเองก็อยากเป็นแอร์ไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่ แต่มาคิดดูแล้วฉันยังมีโอกาสที่ไปทำอาชีพอื่นได้ แต่สองคนนั้นสิ เขาหวังแล้วก็ตั้งใจอยากจะเป็นแอร์มากๆ ถ้าได้เป็นแอร์พวกเขาคงดีใจมากแน่
คิดดีแล้วใช่ไหมน้ำฝน
ๆจ้ะ ฉันคิดดีแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไว้มีโอกาสฉันค่อยมาสอบใหม่ก็ได้
อืม
นี่เรื่องจริงเหรอ
จริงสิ แล้วที่เธอได้เข้าทำงานเพราะเธออยู่อันดับที่4พอดี ถ้าน้ำฝนเขาไม่สละสิทธิ์เธอก็ไม่ได้เป็นแอร์หรอก
ถึงว่าล่ะทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยถูก
แกว่าไงนะ
เปล่าไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย
ฮัลโหลค่ะหัวหน้า อะไรนะคะ มีลูกค้าชาวต่างชาติ complain ออยเหรอคะ ออยน่าจะสื่อสารกับเขาผิดพลาดนะคะ เดี๋ยวออยจะรีบแก้ไขนะคะ ปัดออก หัวหน้า ให้โอกาสออยแก้ตัวนะคะ หัวหน้า หัวหน้าคะหัวหน้า เฮ้ย ไม่จริงใช่ไหม ทำไมชีวิตฉันต้องกลายมาเป็นแบบนี้ด้วย
คนเราถ้ามีโอกาสแต่ไม่คิดพัฒนาตัวเองก็จะเสียเปล่าแบบนี้แหละ ต่อไปนี้เธอก็เปลี่ยนนิสัยแล้วก็พัฒนาตัวเองซะนะออย
เฮ้ย ไม่น่าเลยเรา ขายหน้าชะมัดเลย เฮ้ย
น้ำฝน ฉันขอโทษนะ ฉันไม่น่าไปว่าเธอเลย เธออย่าโกรธฉันนะ
ไม่เป็นไรหรอกฝน จากนี้เธอก็ทำตัวให้ดีขึ้นก็แล้วกัน
จริงด้วย ตอนนี้ตำแหน่งว่างแล้ว เธอรีบมาสมัครสิน้ำฝน
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ฉันมีอาชีพใหม่แล้ว แถมยังได้มีชีวิตที่อิสระ ได้รายได้ 4-5 หมื่นต่อเดือน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องฉันได้แล้ว
อืม แล้วแต่เธอก็แล้วกัน นี่แหละนะ ที่คนเขาสอนว่าเพื่อนดีหายาก ถ้าเจอต้องรักษาเอาไว้ เพราะเหมือนของล้ำค่าที่หาทดแทนใหม่ไม่ได้
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้า